พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
พิชโทน
โอ้โหบังเอิญจริงๆเลย พี่โทนนี่ชื่อเหมือนหมาที่บ้านเลย ขอบคุณพี่โทนมากเลยนะคะ
อืมเดี๋ยวตบซะเหงือกสั่นเลย
เออชื่อกงกับหมาที่บ้าน
คนคนไม่ใช่หมาชื่อเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้า
เออวันนี้เกี่ยวผู้หญิงไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราได้กันเฉยหมากัด
โอ้หมากัดคนดีๆก็ไม่กัด
สวยจริงๆอะคนดีๆก็ไม่กัดเลย
คนสวยจ๋า
อืม
จ๋า
โอ้โหรู้ไหมเนี่ยเจอครั้งแรกก็ถูกใจเลย
แล้วเนี่ยเดี๋ยวไอ้วอนเนี่ย
อะไรพ่อ
หมากัดนะพอหมากัดเสร็จกูก็ไปร้านหมอเลย
เออ
ฉีดยาไปเข็มละสองหมื่น
ว้าหมอบ้าแล้วสองหมื่นเลยพ่อ
หลายเข็ม
แล้วก็จะไปเอาจากไหนนะพ่อสองหมื่นอ่ะ
อ้าว มึงเจ้าของหมาป่ะ
ผมไม่ใช่
อ้าวเจ้าของหมาก็ต้องรับผิดชอบสิ
ใครเจ้าของ แล้วเลี้ยงจังเลยหมาดุในพรเทพน่ะ
เลี้ยงเต็มบ้านไว้ที่ผ่านไม่กัดมันมั่งวะ
เขาเลี้ยงไว้กัดเฮี้ยนแต่พอเฮี้ยไม่มาก็เลยกัดพวกเรา
โอ้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้กินเยี่ยหน้าบ้าน
นี่
เออ
รูปร่างพ่อผมคล้ายๆเฮียหรือเปล่ามาถึงได้กัด
ทะลึ่งใหญ่แล้วนะไม่เอา
เออ
คนสวยชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อจิมเล็ก
หืม
มึงจิ๋มเล็ก
อ่า
พี่สาวมึงไม่จิ๋มเบ้อเร่อเลยมั้ง
แหม
ในชื่ออะไรล่ะคนนี้ชื่ออะไรพี่สาวเปล่าเนี่ย
ชื่อหนู
พี่สาว
พี่สาวจ้ะพี่สาว
คนนี้น่าจะ
ชื่อจิ๋มอะไรจ๊ะ โอ
น่าจะ
นางเอก้ชื่อลั่นทม
ลายแมมออกไปเลย
ทำไมล่ะพ่อ
เออชื่อไม่คล้องกับเขาเลย
เออ
โอ้ต้องชื่อจิ๋มนะทม
ตัวเองจ๋า
จ๋า
เออรู้ไหมว่าพี่ชื่ออะไร
จะไปฟันใครระวังที่มีดอะ
แล้วพี่จะชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
พี่ชื่อวอน
ชื่อวอนมีนามสกุลหรือเปล่า
วอนกระแทกเบ้าดังโบ๊ะ
อุ้ยหนูจะโหมไหมอะ
ชื่อกินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำไป
อ๋อ กินอะไรเล่าเธอถึงได้ขาวแสนขาว
กินข้าวเข้าไป
กินอะไรเล่าเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
โอ้โหลิ้นดีเว้ย
กินอะไรแล้วเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรแล้วเธอถึงได้สวยแสนสวยอ่ะ
กินกล้วยเข้าไป
ใช้ลิ้นเยอะ
กินอะไรแล้วเธอถึงได้ดีแสนดี
กินขี้มั้งไอ้
เออ
ถามเซาซีอยู่นั่นแหละกูนี่ไม่รู้จะตอบยังไงแล้ว
เออ ไปจู้จี้เขา
อยากรู้เขากินอะไร
แหม่กูชอบตอนกินกระ
ทำไมล่ะพ่อ
ทำไม
นี่